เรียนผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร พัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 4 รุ่นที่ 19 กลุ่ม 1 ขอนำเสนอผลการสัมมนา บทบาทของพสบในการมีส่วนร่วม ในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชนในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพภาคที่ 4 โดยได้มีการสัมมนากันเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมสยามโอเรียนทัล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สมาชิกกลุ่ม 1 ประกอบไปด้วย ข้าราชการทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์กรภาครัฐ และนักธุรกิจภาคเอกชนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 อันจะเห็นได้ว่า สมาชิกพสบทัพภาค 4 รุ่นที่ 19 นั้น มีจุดแข็งของความเป็นจิตอาสา จิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์ โดยเต็มใจ สมัครใจ พร้อมจะเสียสละเวลาแรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ประกอบกับมีทั้งข้าราชการทหารตำรวจ ข้าราชการพลเรือนรัฐวิสาหกิจ รวมทั้งนักธุรกิจภาคเอกชน ที่รวมตัวกันและมีศักยภาพพร้อมในทุกด้าน พวกเราจึงพร้อมที่จะมีส่วนร่วมและสนับสนุนในทุกมิติของภารกิจของกองทัพและกองทัพภาคที่ 4 ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงแห่งชาติ ข้อสรุปจากการสัมมนา บทบาทของพสบในการมีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชน ในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพ มีดังนี้ 1. การมีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมของสมาชิกรุ่นที่ 19 ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพวกเรามีเครือข่ายในหลายจังหวัด เราพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมในแต่ละพื้นที่ 2. การมีส่วนร่วมในการสนับสนุนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ โดยให้การสนับสนุนความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน อุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา เป็นต้น 3. การสนับสนุนกิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐ หรือองค์กรการกุศล จึงเห็นควรมีส่วนร่วมให้การสนับสนุนทั้งในรูปแบบของงบประมาณหรือสิ่งของ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรการกุศลสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. การรวมกลุ่มสมาชิกเพื่อลงพื้นที่ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ มอบสิ่งของช่วยเหลือ การให้คำแนะนำ ในพื้นที่ซึ่งเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม 5. การนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องในองค์กร หรือหน่วยงาน รวมถึงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เรื่องราวเชิงบวกในพื้นที่ และ 6. การสร้างเครือข่ายกับพสบรุ่นอื่น ๆ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกเรา ที่จะสร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับพสบรุ่นอื่น ๆ จากบทบาทที่กล่าวมาข้างต้น ในการมีส่วนร่วมของพสบในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชน ในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพ กลุ่มหนึ่งยังได้เล็งเห็นถึงปัญหาสำคัญ ในเรื่องของความมั่นคง กลุ่มหนึ่งได้เล็งเห็นว่า ความมั่นคงทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราต้องเข้าไปมีส่วนร่วม เพราะถือว่าเป็นภารกิจเร่งด่วน หากเศรษฐกิจมีความมั่นคง สังคมมีความมั่นคง ความมั่นคงทางด้านอื่นก็จะดีตามมาแล้วปัญหาด้านความมั่นคง รวมถึงด้านความมั่นคงแห่งชาติมีอะไร เราจะได้ไปหาคำตอบกันค่ะ
ในการพัฒนาประเทศการมีส่วนร่วมนะครับในภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเมือง ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านสังคมและจิตวิทยา ปัญหาด้านการป้องกันประเทศ ปัญหาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปัญหาด้านพลังงาน ปัญหาด้านความทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สุดท้ายเป็นปัญหาเรื่องการบริหารจัดการนั้นนะครับ ในการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของพสบรุ่น 19 นะครับ เราจะหยิบยกนะครับในเรื่องของปัญหาด้านเศรษฐกิจ
ทรัพยากรที่ง่ายที่สุดในการสร้างรายได้ขึ้นมา คือทรัพยากรทางด้านการท่องเที่ยว ลงทุนน้อย ลงทุนน้อย แล้วก็อยู่ในพื้นฐาน แล้วก็อยู่ในสังคมรอบตัว อันนี้ก็คือลงทุนน้อยสุดนะครับ ชาวบ้านลงทุนน้อยสุด ชาวบ้านสามารถพัฒนาตัวหมู่บ้านรอบข้าง หรือว่าพื้นที่
หนึ่งชุมชนหนึ่งผลิตภัณฑ์ สามารถดูแลรายได้ของคนในครอบครัว และของคนในชุมชนได้ทั้งหมด
แล้วพวกเราพสบจะมีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชน ในการสนับสนุนความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้อย่างไร
ถ้าถามถึงบทบาทของพสบที่จะมีส่วนร่วมกับกองทัพนะครับ ก็ผมกำลังนึกถึงของวิธีการแนะนำยังไงครับ ที่ผ่านมาเรามีการช่วยเหลือของทางภาครัฐมากมาย แต่วันนี้เราจะมาแนะวิธีคิดในเรื่องของการพึ่งพาตัวเองนะครับ การแนะแนวทาง ในการสร้างอาชีพนะครับคำว่าสร้างอาชีพเนี่ยมันมีหลากหลายแต่วันนี้เราจะโฟกัสจุดเล็กๆเลยคือการดึงเอาจุดเด่นของแต่ละพื้นที่ ของแต่ละตำบลมานำเสนอ ว่า ตำบลเนี้ย มีจุดเด่นยังไง สมมติว่าในจังหวัดก มีจุดเด่นเป็นปลานะครับหรือว่าเป็นไก่ แล้วเราอาจจะส่งเสริมด้วยการแนะนำผู้เชี่ยวชาญในการแปรสภาพวัตถุดิบ นะครับให้มีความแตกต่างและหลากหลายตามพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด มีความสำคัญและมีภูมิประเทศแตกต่างกันไป ดึงเอาความ สำคัญเหล่านั้นแหละครับออกมาใช้ออกมาขายตัวเอง
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้พสบ.เราจึงควรมีส่วนร่วมในการจัดให้มีการส่งเสริมการกระจายรายได้ในพื้นที่ มุ่งเน้นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมในพื้นที่ สนับสนุนการใช้บริการในพื้นที่ การส่งเสริมให้มีการใช้สินค้า ผลิตภัณฑ์ และบริการที่สามารถผลิตได้ในพื้นที่ นอกจากนั้น เราควรเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมในด้านหารายได้ให้กับประชาชนโดยยั่งยืน ในการหารายได้ผ่านชุมชนในรูปแบบของการท่องเที่ยวและการจัดการด้านอาหาร โดยใช้โมเดลส่งเสริมในรูปแบบของ พสบ ที่มาจากการพัฒนา สัมพันธ์ และบริหาร หมายถึงการทำให้ดีขึ้น ผูกพันกันในระหว่างชุมชน และร่วมกันปฏิบัติการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ท้ายที่สุดนี้เมื่อประชาชนมีรายได้ มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากการสนับสนุนช่องทางพัฒนาตนเอง ฝึกผ่านอาชีพชุมชนในรูปแบบของการท่องเที่ยวและอาหาร เกิดความรัก ความเข้าใจ มีความภูมิใจในความเป็นชาติไทยมากขึ้น ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รวมถึงการได้รับข้อมูลข่าวสารและการให้ข้อมูลข่าวสารในเชิงบวก ที่นำเสนอผ่านสมาชิกพสบ.จะทำให้ประชาชนมีความเข้าใจในบริบทและเหตุการณ์ในพื้นที่อย่างถูกต้อง ประเทศไทยจะมีความมั่นคงมั่นคั่งและยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และตามรูปแบบโมเดล พสบ.พัฒนาสัมพันธ์บริหาร
พวกเราพร้อมที่จะขยับขับเคลื่อนในเรื่องของการนำกองทัพไปสู่พี่น้องประชาชน และพี่น้องประชาชนเข้าถึงกองทัพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในเรื่องของขอ ซ่อมแซมบ้านเรื่องของสร้างห้องน้ำ
ค่ะ
ก็ ยังขาดในเรื่องของงบประมาณนะครับ เหมือนยกตัวอย่างของ ของพี่ของพมนี่ก็จะได้หลังละเท่าไหร่นะฮะ
พมค่ะ 20,000 40,000 60,000นะคะ แต่ภาคธุรกิจมาเติมเราได้ถึงหลังละเป็นแสนๆนะคะ และเราสามารถทำบ้านนะคะที่มันมีความมั่นคงปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็บ้านจะเป็นความสุขตั้งต้นค่ะ จากคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนี้แหละค่ะ และกำลังทหารเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่มาช่วยเราในการเติมเต็มเรื่องของการปรับสภาพที่อยู่อาศัยค่ะ
นะคะ และก็ที่สำคัญพวกเราทุกคนนะคะ จะไม่แบ่งแยกสีนะคะ มีแค่สีเดียวนะคะ คือสีมรรคาสามัคคีค่ะ
กลุ่ม 1 ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ